สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาแล้วพร้อมกับสถิติของสูตรหวยในงวด สิบเจ็ด มกราคมนะคะ งวดนี้ออก สิบเจ็ด มกราคมเพราะว่า สิบหก เป็นวันครูเนาะก็เรามาดูกันนะคะงวดนี้ออก เก้าเจ็ดสอง แล้วข้างล่างออก ศูนย์สอง สวยมากเลยนะงวดนี้หวยออกสวยมาก เดี๋ยวมาตามดูกันนะคะ ว่ามีสูตรเล่มไหนเนี่ยที่เข้าอย่างต่อเนื่องและเข้าดีน่าติดตามบ้างนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากตามสูตรต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายครึ่งปี รายปีปฏิทินต่างๆเนาะก็สามารถสั่งซื้อได้เหมือนเดิมนะ ที่ ดับเบิลยู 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 lotto234.net นะคะ ในเว็บไซต์เนาะอ่าสั่งซื้อแจ้งชำระเงินด้วยนะ อย่าลืมนะ แล้วก็เก็บปลายทางได้ด้วยนะคะ เก็บปลายทางถ้าใครแจ้งชำระเงินโอนเงินไม่เป็นเก็บปลายทางได้เนาะหรือใครถนัดในไลน์มากกว่าก็สั่งใน ไลน์ ไอ ดี แอท lotto สองสามสี่ นะคะ Facebook Shopee Lazada ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเล่มไหนเข้าเด็ดๆบ้างนะ ในงวดนี้นะคะ ก็หวยเข้าค่อนข้างจะดีมากเลยนะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ที่เล่มแรกก็อ่ะเลขนำโชคเลยละกันนะคะนี่ข้างหน้าเลยนะ เลขนำโชคงวดนี้เข้าสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าเรามาดูกันของเขาเนี่ยจะมีสูตรเกิดกับสูตรดับเนาะก็คือสูตรเกิดของเลขนำโชค สูตรดับของอาจารย์แม่นจริงนะคะอ่ามา วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ เรามาดูสูตรเกิดกันก่อนนะคะ ของเลขนำโชคนะคะ สูตรเกิดเนี่ยก็งวดนี้เข้าวิ่งเจ็ดในส่วนของเลขนำโชคเขาจะมีเป็นสองส่วนนะคะ ลูกค้าเป็นแบบนี้เนอะเผื่อลูกค้าใหม่เพิ่งติดตามนะคะ มีอ่าส่วนของเลขนำโชคงวดนี้มีเจ็ดมีศูนย์นะคะอ่ามันมันได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ลูกค้าอ่าอันนี้เนี่ยก็ข้างบนเจ็ดสองอยู่ตรงนี้นะข้างบนตรงๆเลยนะคะเจ็ดสองเนี่ยมีห้า เจ็ดสองจริงๆเนี่ยของเขาเนี่ยมีเคยเข้าสามตัวด้วยนะคะยังไงก็ลองตามดูได้นะเล่นน้อยชุดนะคะลองเล่นเผื่อๆไว้หน่อยก็ดีนะก็คือซื้อลอตเตอรี่เผื่อไว้นิดนึงนะคะส่วนในแม่นจริง วี ไอ พี เช่นเดียวกันนะคะมีสองนะข้างบนข้างล่างเลยและสองตัวนี่วันนี้เด็ดสองเจ็ดเจ็ดสองข้างบนสองศูนย์ศูนย์สองข้างล่างเวลาลูกค้าซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะเช่นเนี่ยเจ็ดสองสองเจ็ด สองศูนย์ศูนย์สองอะไรประมาณอย่างนี้เนาะโอเคอันนี้ในส่วนของเลขเกิดของสูตรเลขนำโชคนะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างแบบนี้เลยอ่ะทีนี้เรามาดูเลขดับจริงๆเลขดับเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้ได้มาจากสถิติหลายปีที่ผ่านมานะคะแต่งวดนี้เนี่ย งวดนี้เนี่ยเขาจะข้างบนเจ็ดสองเนี่ยหลุดคือเขาให้เลขดับมายี่สิบชุดบนยี่สิบชุดล่างนะคะงวดนี้ข้างบนมีเจ็ดสองให้มาอันนี้ดับไม่อยู่แต่ข้างล่างไม่มีศูนย์สองมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเลยอันนี้ก็คือดับอยู่นะคะข้างล่างโอเคไหม ใช้ได้นะคะแม่นจริง วี ไอ พี อันนี้เลขดับนะคะงวดที่แล้วเลขดับข้างล่างหลุดแต่เลขดับข้างบนดับอยู่นะคะก็จะอย่างนี้เนาะนี่ดับอยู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 ่นะคะอ่ะอันนี้ก็คือสูตรเลขนำโชคนะคะแล้วก็จะใช้ได้จนไปถึงสิบหกพฤษภาคมเลยก็ยังหลายอีกหลายเดือนหลายงวดนะคะอ่ะไปตามดูได้นะต่อเลยนะคะที่สูตรต่อไปก็คือเสือตกถังพลังเงินดีช่วงนี้มีดังมากๆเลยนะคะอ่ามาดูกันว่าทำไมถึงดังเอางวดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปย้อนให้ดูนะสิบเจ็ดมกราคมนะคะ เก้าเจ็ดสอง กับ ศูนย์สอง งวดนี้เนี่ยเด่นสองมาทั้งบนและล่างนะคะสองมาทั้งบนและล่างสามตัวเนี่ยมีสองมีเจ็ดนะคะไม่ได้จับเก้ามาแต่สองตัวมีสองเจ็ดเจ็ดสองข้างบนอยู่ตรงนี้และศูนย์สองสองศูนย์ข้างล่างอยู่ตรงนี้งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเสือตกถังพลังเงินดีนะของเขาเนี่ยก็เข้าดีมาหลายงวดแล้วนะคะอันนี้งวดล่าสุดเนาะสิบเจ็ดมกราเดี๋ยวจะได้ไม่ลายตานะคะเข้าบนเข้าล่างแบบนี้งวดสองมกราคมนะคะเข้าวิ่งสองตัวเลยแล้วก็สองตัวบนนะศูนย์หกหกศูนย์นะคะหลุดไปหนึ่งงวดนะคะสิบหกธันวาหลุดไปหนึ่งงวดแต่งวดหนึ่งธันวาก็เข้าเบิ้ลสองสองแบบนี้นะคะก็คือเข้ามาหลายงวดนี่สิบหกพฤศจิกายนนะคะเข้าเจ็ดสามสามเจ็ดข้างล่างนะคะเนี่ยต้องกลับตัวซื้อด้วยนะลูกค้าอ่า หนึ่งพฤศจิกายนเก้าแปดแปดเก้านะคะข้างบนอันนี้มันเป็นงวดแรกของเล่มนี้นะคะก็ใช้ไปไม่กี่งวดเองก็เหลืออีกถึงสองพฤษภาคมอีกหลายงวดเลยนะคะอีกหลายเดือนเลยนะไปตามดูเสือตกถังพลังเงินนี้ปกเต่านะคะลูกค้าปกเต่านะอันนี้เป็นปกเต่านะดูเล่มดีๆนะมันมีสองสามเล่มนะที่เป็นเสือตกถังนะคะ โอเคต่อกันที่สูตรเงินล้านบ้างนะคะอันนี้ก็คืองวดแรกของเล่มใหม่เลยนะคะงวดแรกของเล่มใหม่สิบเจ็ดมกราคมนะของเขาใช้ได้สิบสองงวดก็คือครึ่งปี สิบเจ็ดมกราคมเงินล้านงวดนี้ตัววิ่งไม่มามีแค่ตัวเด่นสองนะแล้วก็สองตัวเนี่ยเข้าสองเจ็ดเจ็ดสองข้างบนอยู่ตรงนี้ลูกค้านี่สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะเข้านะอ่ะสถิติเป็นยังไงอ่ะนี่ของปีที่แล้วนี่ของแอดมินเองนะนี่ของปีที่แล้วนะคะก็งวดเออ <laughs> อันนี้มันจะงงๆนิดนึงงวดสองมกราคมนะคะเจ็ดศูนย์หกกับหนึ่งหกก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้เลยนะคะศูนย์หกข้างบนหนึ่งหกข้างล่างตรงๆนะอันนี้คือสถิติเงินล้านนะคะมาเดี๋ยวทำให้ดูนะคะนี่สิบหกธันวาคมเข้าวิ่งนะคะหนึ่งธันวาคมเข้าสองตัวนะสิบหกพฤศจิกายนเข้าสองตัวนะคะหลุดไปหนึ่งงวดนะคะอ่าแล้วก็งวดหนึ่ง สอง สามเท่ากับเข้ามาสี่งวดและงวดนี้เป็นงวดที่ห้านะคะลูกค้านี่ ห้างวดติดแล้วนะคะห้างวดติดแล้วนะสำหรับสูตรเงินล้านนะคะอ่ายังไงลองตามดูได้นะจ๊ะนี่คือสถิติของเขานะต่อกันที่สูตรอีกเล่มขายดีก็คือสูตรเข็มทิศชีวิตเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นปีเนอะแล้วก็เล่มนี้ใช้ได้ตลอดทั้งปีหกเก้าเลยนะคะมางวดสิบเจ็ดมกราคมเก้าเจ็ดสองกับศูนย์สองงวดนี้เด่นศูนย์มาเด่นสองมาสองตัวศูนย์ สอง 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 ศูนย์เออขอโทษค่ะศูนย์ สองข้างล่างนะคะมาตรงๆเลยนะคะเจ็ดสองสองเจ็ดไม่มีงวดนี้เข้าข้างล่างนะคะสำหรับเข็มทิศงวดที่แล้วมาข้างบนนะหกศูนย์ศูนย์หกนะคะหกศูนย์ศูนย์หกงวดนี้มาข้างล่างนะก่อนหน้านี้มาสิบหกธันวาเข้าวิ่งนะคะเข้าวิ่งนะเข็มที่ต้องดูด้วยนะบางทีสามตัวเขามีเข้าบ้างนะเล่มนี้ใช้ได้ทั้งปีเพิ่งใช้ไปได้แค่สามงวดเองนะคะตามดูได้นะสั่งซื้อได้นะคะ ต่อกันที่สูตรอีกเล่มหนึ่งก็คือสูตรน็อคแชมป์นะคะมานี่น็อคแชมป์อันนี้เล่มเก่าของแอดมินเอามาดูกันสิบเจ็ดมกราคมนะคะ งวดนี้เนี่ยเขาจะให้เดเด่นมาสามตัวมีสองนะคะเข้าสองทั้งบนทั้งล่างเลยและสองตัวเนี่ยไม่มานะสองตัวไม่มาแต่มีเนี่ยมีเก้ามีสองอะไรอย่างเงี้ยมีสองมีเจ็ดจองน็อกแชมป์อะเคยเข้าสามตัวด้วยแล้วก็สองตัวเนี่ยก็เข้าดีตัวเด่นนะคะลองตามดูได้นะงวดเนี้ยสองตัวไม่มาแต่ก็อยากให้ตามดูนี่มาดูสถิติย้อนหลังกัน นี่ของปีที่แล้วนะคะนี่สามสิบธันวาหรือสองมกราคมนะคะเข้าสองตัวนี่สิบหกธันวาเข้าสองตัวนะคะหนึ่งธันวาเข้าสองตัวนี่สิบหกพฤศจิเข้าวิ่งนี่หนึ่งพฤศจิเข้าบนเข้าล่างมีหลุดบ้างไม่ใช่ไม่มีนะต้องบอกเลยมีหลุดบ้างนี่หนึ่งตุลาเข้าบนเข้าล่างสิบหกกันยาเข้าบนเข้าล่างแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือสถิติของปีที่แล้วของอาจารย์น็อกแชมป์นะคะ นี่ค่อนข้างจะดีเลยนะคะอ่าปีใหม่มาแล้วแล้วก็ใช้ได้ทั้งปีเลยนะคะหกเก้าใช้ได้ทั้งปีและในเล่มของเขาเนี่ยยังมีหวยหุ้นวิเคราะห์หวยหุ้นรายวันประจำเดือนให้ด้วยนะคะมีตลอดทุกวันเลยนะคะโอเคตามนี้นะคะสำหรับสูตรน็อกแชมป์นะ อ่าต่อกันนะคะที่สูตรตำราปักธงชัยงวดนี้ก็ยังมาแรงต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเล่มล่างเข้าดีมาเรามาดูกันก่อนเอาเล่มล่างก่อนนะนี่คือปีหกเก้าเนอะปีหกเก้านี้เล่มปีที่แล้วนะคะของแอดมินปีนี้ปีหกเก้า สิบเจ็ดมกราปีหกเก้านะคะงวดนี้ออกศูนย์สองตัวเด่นตัวรองอ่ะมีสองแล้วก็สองตัวศูนย์ สอง สอง ศูนย์อยู่ตรงนี้นะคะนี่เข้าข้างล่างสวยๆเลยและที่ไม่น่าพลาดก็คือหลับหลักสิบนะคะหวยงวดนี้ออกศูนย์เป็นหลักสิบนะให้สามมาดับอยู่ให้สี่มาดับอยู่นะคะของเขาบอกแล้วว่าดีจริงๆเลขดับนะอ่ะลองเอาไปจับไปตัดได้นะคะ นี่ก็คือตำราปักธงชัยเล่มล่างเนาะ ปีที่แล้วก็เข้าใช้ได้นะเริ่มแบบช่วงสิ้นปีอาจารย์เขาดวงดีนะเนี่ยสิ้นปีเนี่ยเข้ามาอันนี้หลุดไปงวดนึงแต่ดับหลักสิบยังดับอยู่เห็นไหมดับอยู่ดับอยู่ตลอดนะคะแล้วก็เนี่ยมีเข้าสองตัวเข้าสองตัวอะไรอย่างนี้เนาะช่วงปลายปลายปีเนี่ยสถิติอาจารย์ดวงเขาโอเคเลยนะคะก็อยากให้ตามต่อสำหรับเล่มล่างส่วนเล่มบนมาเล่มบนปีหกเก้าปีนี้หวยออกเก้าเจ็ดสองเลขเด่นเก้าเลยนะคะเลขเด่นเก้าแต่สองตัวเจ็ดสองสองเจ็ดไม่มาไม่เป็นไรนะแล้วก็ดับหลักสิบออกเจ็ดนะให้สองมาดับอยู่ให้ห้ามาดับอยู่นะคะใช้ได้เลยนะสำหรับดับหลักสิบทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะอ่าอันนี้สถิติของปีที่แล้วไหนมาดูกันสิ นี่ข้างบนนะคะปีที่แล้วสถิติดีนะคะนี่มีเข้าสามตัวด้วยมีหลุดบ้างแต่ดับก็ยังดับอยู่เห็นไหมเลขดับเนี่ยใช้ได้นี่มีเข้าสองตัวนะคะเข้าสองตัวมาหลายงวดเลขดับดับอยู่ตลอดนะคะอย่างนี้เลยนะอันนี้ก็คือตำราปักธงชัยนะคะทางเล่มบนเล่มล่างหาซื้อกันได้แล้วนะคะปีหกเก้าอันนี้นะคะปีหกเก้าแยกบนแยกล่างนะคะคนละเล่มนะลูกค้าโอเค ต่อกันนะคะที่สูตรคำชะโนดบ้างนะคะ มาก็งวดนี้เป็นงวดแรกเนอะของ สิบเจ็ด มกราคมนะ งวดนี้ตัวเด่นมาหมดเลย มีสอง มีเจ็ด มีเก้า เด่นเก้ามานะคะ สองตัว สอง เจ็ด เจ็ด สอง ข้างบนอยู่ตรงนี้เลยใช่ เพราะว่าสามตัวเด่นมาหมดเลยนะคะ แต่เสียดายอาจารย์เขาไม่ได้จับสามตัวมาเข้าตรงนี้ ปกติคำชะโนดมีเข้าสามตัวด้วยนะลูกค้า ลูกค้าต้องลองตามดูอย่าหลุดนะ สามตัวตรงเนี้ยก็มีเข้าบ้างนะ โอกาสแบบ ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้คือสูตรคำชะโนดนะ ส่วนของสิ้นปีที่แล้วนะคะ ก็สถิติใช้ได้นะ นี่เข้าบนเข้าล่างนี่ อันนี้หลุดไปใช่ไหม ก็นับหนึ่ง สอง สามงวดเนอะ แล้วก็อันนี้เป็นงวดที่สี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแอดมินเขียนเอาไว้เลยนะคะ สี่งวดแล้วนะคะสำหรับสูตรคำชะโนด เล่มใหม่ก็ใช้ได้ครึ่งปีนะคะ ยาวๆไปจนถึงหนึ่งกรกฎาคมนะ โอเค ต่อกันนะคะที่หนังสือหรือปฏิทินฤกษ์งามยามมงคลนะคะ เขาจะมีสองแบบเนาะ เป็นปฏิทินแผ่นใหญ่เลยเริ่มเลย เอาไว้แขวนผนังสวยมาก กับเป็นหนังสือแบบนี้ ซึ่งเลขเหมือนกันนะคะ อ่า เลขเหมือนกันข้างในเนี่ย เป็นหนังสือเนี่ย เราเปิดออกมาก็จะเป็นปฏิทินแบบนี้นะคะ เอาเลขวันที่เนี่ยมีหวยออกอยู่ตรงนี้นี่ ลูกค้าจะดูมีหนึ่ง มีสาม มีหก มีเจ็ด งวดนี้เนี่ยเจ็ดมานะคะ มีเลขเจ็ดมานะ ของเขาเนี่ยสี่ตัวจะมาหนึ่งตัวสองตัวบางทีสามตัวหรือสี่ตัวเลยนะ อ่า สถิติปีที่แล้วลองไปตามดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ สถิติค่อนข้างจะดี แล้วก็เล่มนี้เป็นปฏิทินที่ค่อนข้างดีมากนะคะ ตัวใหญ่ชัดเจนนะ ถึงอันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นหนังสือก็ยังตัวใหญ่ชัดเจนนะคะ มีเลิกมีอะไรบอกหมด แล้วก็ปฏิทินก็มีนะคะ เป็นแผ่นใหญ่เริ่มเลยหัวเหล็ก สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าใครสนใจฤกษ์งามยามมงคลดวงประกาศิตและขอบอกว่าของมีน้อยแล้วนะคะ เหลือน้อยแล้ว ปีที่แล้วก็ไม่พอขายนะคะ อ่า เล่มนี้นะ รีบซื้อนะคะ บอกเลยเนาะ อ่า ต่อกันนะคะ ที่สูตรต่อไปคือสูตรยีปัวนะคะ ยีปัวนะ มา เล่มใหม่เนี่ยก็คือเขาจะใช้จนถึงมิถุนายนนะคะ ก็ผ่านมาสองงวดนะ งวดนี้ สิบเจ็ด มกราคม เก้าเจ็ดสอง กับ ศูนย์สอง งวดนี้วิ่งสองมา สองตัว สองศูนย์ศูนย์สอง ข้างล่างนะคะ สองตัว สองศูนย์ศูนย์สอง ข้างล่างเนาะ ดับเลขดับของเขาใช้ได้ เก้าเจ็ดสอง ให้แปดมา ดับอยู่สิครับ ศูนย์สอง ข้างล่างให้หกมา ดับอยู่เหมือนกัน นี่เลขดับของเขาดีมากนะ สำหรับสูตรหยิบปัว งวดที่แล้วเข้าสองตัวล่าง เช่นเดียวกันนะนี่ล่างล่างเลยนะ แล้วก็เลขดับดับบนอยู่แต่ดับล่างไม่อยู่นะคะ หลุดนะ อ่า สถิติปีที่แล้วใช้ได้เลยนะ นี่ของแอดมินนี่เก็บเอาไว้ทำสถิติเองนะ นี่เห็นปะเข้าเข้าเลขดับดับอยู่นะ ดับอยู่ตลอดนะคะ มีหลุดบ้างแต่ว่าดับอยู่นะคะ เลขดับ เลขเกิดก็มา นี่เห็นไหมห้างวดสี่งวดนี่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือสูตรหยี่ปัวนะคะ ลูกค้าก็อยากให้ตามกันนะ เป็นเล่มที่ดีมากๆนะคะ อีกเล่มหนึ่งที่แอดมินจะแนะนำเลยนะคะโอเค งวดนี้สูตรเข้าเยอะมาก สูตรมหาอุดต่อนะคะ งวดนี้ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ เช่นเดียวกับคำชะโนดเลย เข้าสอง เข้าเจ็ด เข้าเก้า เด่นสอง สองตัว สอง เจ็ด เจ็ด สอง ข้างบนนะคะ สอง เจ็ด เจ็ด สอง ข้างบนนะ สถิติใช้ได้นะสำหรับมหาอุดนะคะ นี่ อันนี้ของปีที่แล้วนะคะ นี่สี่งวดติดแล้วนะคะ สองตัว สองตัวอย่างนี้นะ ถ้าแสดงว่างวดนี้ก็เป็นงวดที่ห้าแล้วสิ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะ โอเค เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือสูตรมหาอุดใช้ได้ครึ่งปีนะคะ สั่งซื้อกันได้ ต่อกันที่คัมภีร์โหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือหลวงตาชูนะคะ ดูดูดวงได้ด้วย ดูหวยได้ด้วยนะคะ มา มาดูหวยงวดนี้กันดีกว่า สิบเจ็ด มกราคมนะคะ เก้าเจ็ดสอง ก็เด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดนะลูกค้า แล้วก็สองตัวเนี่ยมีเจ็ดสองอยู่ตรงนี้นะ ข้างบนสวยๆเลย เจ็ดสองข้างบนตรงๆนะคะ เสียดายไม่ได้จับเก้านะ มีเจ็ดมีสองมีสองมีเจ็ดนี่หลายชุดเลยนะคะ เนี่ยไม่ได้จับเก้าเข้ามา ส่วนข้างล่างเข้าตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นสองอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ตัวเด่นสองอย่างเดียวนะ อันนี้ก็คือหลวงตาชูนะคะ ให้เลขมาไม่เยอะ เล่มเล็กกระทัดรัดดูดวงได้ดูหวยได้ราคาเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าซื้อตามปีนักษัตริย์ที่ตัวเองเกิดนะคะ ไม่ต้องไปซื้อทั้งสิบสองปีนะ เพราะว่าเลขข้างในเนี่ยเลขหวยเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าดูดวงเนี่ยไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง อ่ะ ลองไปตามดูได้นะคะสำหรับคัมภีร์โหราศาสตร์ไทย อ่ะ ต่อกันเลยที่สูตร สิบสอง ราศีนะคะ นี่ก็ใกล้จะหมดแล้ว สิบหก มีนาก็ยังเหลืออีกสองเดือนให้ใช้นะคะยังเหลืออีกสองเดือนให้ใช้ งวดนี้ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ งวดที่แล้วไม่มา งวดนี้ สิบเจ็ด มกราคมเข้าวิ่งเจ็ดนะคะ ลูกค้า เข้าวิ่งเจ็ดและสองตัว เจ็ดสอง ข้างบนสวยๆนะคะ เจ็ดสอง ข้างบนสวยๆนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ไอ้เล่มนี้เนี่ยเขาเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ คือเพิ่งหลุดไปงวดที่แล้วงวดเดียว งวดนี้กลับมาเข้าอีกแล้วนี่ เข้าบนเข้าบนนี่เห็นไหมเข้าบนเข้าบน เออรู้สึกว่าจะเด่นบนนะ สิบสองราศีนะคะ รู้สึกจะเด่นบนนะคะ นี่เข้าบนนะคะ เข้าบนเข้าบน แล้วก็หลุดไปงวดหนึ่งงวดนี้กลับมาเข้าบน ถ้าใครอยากตามรางวัลที่หนึ่งก็ลองตาม สิบสองราศีได้นะ โอเค ต่อกันนะคะที่สูตร เซียนเต๋านะคะ เซียนเต๋าก็ สิบหก มีนาเช่นเดียวกันก็คือใช้ได้อีกสองเดือนนะคะ เรามาดูกันในงวด สิบเจ็ด มกราคมนี้นะคะ มา สิบเจ็ด มกราคม เก้าเจ็ดสอง กับ ศูนย์สอง งวดนี้เนี่ย ตัวเด่นไม่มานะ มีแค่ตัวรอง แต่สองตัว เจ็ดสอง เข้าอีกแล้ว ข้างบนตรงๆเลยลูกค้า นี่ เซียนเต๋าปะทะถุงเงินนะคะ เราบอกแล้วว่าให้ลองตามของกรอบนี้ดูนะคะ เจ็ดสอง เข้าตรงๆนะ งวดที่แล้วเข้าสองตัวบนเช่นเดียวกัน หกศูนย์ศูนย์หก ก่อนหน้านี้ สิบหก ธันวาเข้า ห้าเก้าเก้าห้า นะคะ แล้วก็งวด หนึ่ง ธันวาคมเข้าข้างบน สองห้าห้าสอง นะคะ นี่เห็นปะเข้ามาสี่งวด หลุดงวดเดียว นี่ก่อนหน้านี้ก็เข้ามาตลอดนะคะ ลูกค้า นี่เห็นปะเอ้ย ใช้ได้นะสำหรับเซียนเต่าปะทะถุงเงิน ลองตามดูถึงแม้ว่าจะเหลืออีกสี่งวดนะคะ อีกสี่งวดแต่ซื้อไปก็ยังคุ้มอยู่นะ โอเค ต่อกันนะคะที่สูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดนะคะ โหราศาสตร์ชุดเด็ดนะ ก็อันนี้จะใช้ได้แค่งวดหน้างวดเดียวเดี๋ยวเราเล่มใหม่ มีลูกค้าตามมาด้วยนะคะ รอใจเย็นๆนะคะ รออาจารย์ส่งก่อน ถ้าเขาส่งมาเดี๋ยวมันจะเหลืองวดหนึ่งกุมภาพันธ์นะ ถ้ามาก่อนหวยออกเดี๋ยวเอามาแจกฟรีกัน ยังไงรบกวนกดติดตามให้แอดมินด้วยนะ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ เก้าเจ็ดสอง กับ ศูนย์สอง งวดนี้เข้าเด่นสอง และสองตัวมีไหมคะ สองตัวไม่มีนะ ศูนย์สอง ไม่มี แล้วก็ เจ็ดสองสองเจ็ด ไม่มี แต่หลักร้อยเก้ามา นี่ โอเคนะคะ ก็ตามนี้เลยนะ อันนี้ก็คือจับมือโหราศาสตร์ อันนี้เป็นเลขเกิด เขามีเลขดับด้วยลูกค้ามาดูนี่ เลขดับ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ ดับรางวัลที่หนึ่ง เก้าเจ็ดสอง ให้หนึ่งมา ดับอยู่อีกแล้ว เห็นไหม เลขดับรางวัลที่หนึ่งของเขาค่อนข้างจะใช้ได้นะคะ ถ้าใครตามก็ลองตามดู แต่เลขดับสองตัวล่างไม่ดับไม่อยู่นะนี่ ศูนย์สอง ให้ศูนย์มาดับไม่อยู่นะคะ แต่ที่แอดมินเชียร์เนี่ยก็คือเลขดับของรางวัลที่หนึ่งนะคะ เลขดับของรางวัลที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ตามดูนะสำหรับสูตรโหราศาสตร์ ยังไงเดี๋ยวรอตามดูนะคะ ว่าเล่มใหม่ใกล้จะออกแล้วนะต่อกันที่ Diary My Plan ปี สองพันยี่สิบหก นะคะ มายูนิคอร์น อ่า งวดนี้นะคะ เก้าเจ็ดสอง กับ ศูนย์สอง เข้าเข้าอยู่ตรงนี้ลูกค้า สองเจ็ดเจ็ดสอง ข้างบนนะคะ สองเจ็ดเจ็ดสอง ข้างบนเลยนะคะ อันนี้เลยนะ งวดที่แล้วหลุดนะ งวดที่แล้ว เจ็ดศูนย์หก กับ หนึ่งหก งวดนี้หลุดนะคะ แต่งวดนี้มานะ ยังไงก็ลองตามดูได้เพราะว่าสถิติปีที่แล้วใช้ได้นะสำหรับ Diary My Plan แล้วก็สามารถเขียนได้ด้วยลูกค้าเนี่ย มันเป็นแบบเหมือนไดอารี่อ่ะ จดโน้ตอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมี memo ให้จดน่ารักนะ เป็นหนังสือที่น่ารักเลย แล้วก็มีชื่อของเราเนาะ แล้วก็มีเอ่อเบอร์โทรหน่วยฉุกเฉินนะคะ เผื่อเราแบบเป็นอะไรขึ้นมาเราจะได้มีหน่วยฉุกเฉินบนทางด่วนกรมขนส่งหรืออะไรอย่างเงี้ย มีหมดเนาะ อ่ะ ต่อกันนะคะที่สูตรคัมภีร์มหาเศรษฐีบ้างนะคะ เล่มนี้เนี่ยก็เด่นตัววิ่งเนอะที่แอดมินเคยบอกเนอะ เด่นตัววิ่งนะ สิบเจ็ด มกราคม เก้าเจ็ดสอง ข้างบนวิ่งเก้ามา เจ็ดสองสองเจ็ด ไม่มีข้างล่างมีเด่นศูนย์มีเด่นสอง แต่สองตัวไม่ได้จับมานะคะ อย่างที่แอดมินบอกเลยว่าเล่มนี้เด่นตัววิ่ง ใครอยากได้ตัววิ่งตัวเด่นไปจับประกบชุดนะคะ ก็แนะนำเล่มนี้นะ แล้วก็ก็มีสูตรคำนวณด้วยนะคะ ลูกค้ามีสอนคำนวณด้วย สูตรคิดสูตรคำนวณใครแบบว่าเล่นๆอยากดูแบบบริหารสมองก็สามารถเล่มนี้ได้นะคะ ไม่ยากนะแอดมินดูแล้วไม่ยากเพราะว่าแอดมินทำได้ทุกคนก็ทำได้ อ่ามาคำชะโนด วี เอส มหาอุดนะคะ ช่วงนี้ขายดีมากนะ เพราะว่าเขาเข้าสามตัวเด่นลูกค้ามีสอง มีเจ็ด มีเก้านะ แต่ว่าแค่สองตัวไม่มา แต่สองตัวนี้ไปอยู่ข้างล่างเห็นป่ะ เจ็ดสองไปอยู่ข้างล่าง อ่า ของเขาแยกบนล่างแบบนี้เนาะ แต่ว่าบางทีแอดมินก็เอาล่างมาเล่นด้วย เอาทีก็เอาบนมาเล่นแล้วแต่เนาะ แต่งวดนี้ไม่ได้เอามา <laughs> งวดนี้ไม่ได้เล่นนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ สามตัวเด่นเด่นมาก แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย ใครที่ชอบตัวเด่นเหมือนกันเนี่ย ก็แนะนำเล่มนี้นะ แล้วก็ราคาก็มิตรภาพมากๆด้วย ใช้ได้ทั้งปีเลยนะคะ ต่อกันที่เสือตกถังลาภทวีคูณนะ ช่วงนี้ก็แผ่วๆไปนิดนึงนะ งวดนี้งวดที่แล้วอ่ะเข้าสองตัวบนล่าง งวดที่แล้วเข้าสองตัวบนล่าง งวดนี้มาแต่ตัววิ่งนะจ๊ะ วิ่งศูนย์นะ วิ่งศูนย์สองตัวยังไม่มานะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ก็อยากให้ตามนะ เล่มนี้ก็จะใช้ได้จนถึง มีนาคมนะจ๊ะ ขุนพันธ์นำโชคมา เล่มนี้เปิดเล่มเลย สิบเจ็ด มกราคมนะคะ เก้าเจ็ดสอง กับ ศูนย์สอง งวดนี้วิ่งเก้ามานะคะ มีศูนย์ มีเก้า มีเจ็ดนะคะ สองตัวยังไม่มานะ แต่อยากให้ตามต่อจริงๆเล่มนี้นะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ มีคนเนี่ยเอาหัวหนังสือขุนพันธ์เนี่ยไปใช้นะคะ ก็คือเขาปิดไว้แค่นี้แล้วข้างล่างเขาก็ใส่เป็นเลขของหวยลาว แต่จริงๆขุนพันธ์ไม่ได้ทำหวยลาวนะคะ ขุนพันธ์ทำเป็นหวยรัฐบาลมาเป็นสิบปีแล้วนะลูกค้า เป็นสิบปีแล้วเขาแค่เอาชื่อไปใช้เฉยๆนะคะ ยังไงถ้าใครตามหวยลาวของขุนพันธ์ร้านเราไม่ได้ขายนะคะ ก็ลองไปหาดูเนาะ แต่ถ้าใครตามเลขรัฐบาล ซึ่งสถิติดีด้วยมาดูกัน สามสิบธันวาคมนะคะ เข้าล่างแบบนี้สามสิบหกธันวาคมเข้าสามตัวโต๊ดนะคะหนึ่งธันวามีหลุดไปหนึ่งงวดนะ แต่สถิตินี่หกสิบหกพฤศจิกาเข้ามาย้อนหลังไปอีกเจ็ดงวดนะคะ นี่เข้าบนเข้าล่าง เข้าตัววิ่งนะคะ นี่เข้าสองตัวบนนะ เข้าสองตัวบนนะคะ เนี่ยเข้าสองตัวบนล่าง คือสถิติของรัฐบาลของเขาเนี่ยจริงๆก็ดีมากๆอยู่แล้วนะแต่ว่าคนก็เอาหัวหัวชื่อไปใช้นะคะ ระวังโดนเจ้าของฟ้องนะคะ บอกเลยนะ เขามีจดลิขสิทธิ์เอาไว้นะคะ หัวชื่อของเขานะคะอ่ะอันนี้ก็คือสูตรขุนพันธ์นะคะ ลองไปตามดูได้นะอ่ะต่อกันที่ปฏิทินบ้างนะคะ ขุมทรัพย์มหาเทพนะคะ ขุมทรัพย์มหาเทพ หรือท่านท้าวเวสสุวรรณวันนี้เข้าอย่างไรนี่สิบเจ็ดมกราเอาเลขตรงวันที่ก่อน คือเลขตรงวันที่จะบอกว่าปฏิทินเนี่ยท้าวเวสคำชะโนดรวยๆแม่น้ำหนึ่งเลขตรงวันที่เหมือนกันเนาะอ่าเราก็จะบอกแค่อันเดียวแล้วกันเนาะก็คือเลขตรงวันที่มีเข้าวิ่งเจ็ดเข้าวิ่งเก้า สองตัวเจ็ดสองข้างบนตรงๆเลยนี่แบบนี้เลยนะคะ เลขตรงวันที่ของเขานะคะ ปฏิทินทุกอันเหมือนกันนะคะอ่าแล้วก็สองตัวสองตัวเอ่อตัวข้างล่างนะคะ กลุ่มทรัพย์มหาเทพเข้าวิ่งเก้านะคะ ฝั่งนี้เข้าวิ่งเก้านะคะ ตรงกลางไม่มีนะเจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็มาตรงฝั่งขวาเข้าวิ่งสองและสองตัวศูนย์สองข้างบนนะคะสองตัวศูนย์สองข้างบนนี่ขุมทรัพย์มหาเทพเปิดมาปีใหม่ก็เข้าอย่างสวยงามนะคะอันนี้อยู่ใน ปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะท่านท้าวเวสสุวรรณนะจ๊ะนี่เลยนะคะโอเคปฏิทินก็ยังมีนะคะของยังมีสั่งได้อ๋อนิดนึง ท่านท้าวเวสสุวรรณเขามีออกมาเป็นซีรีส์แบบตั้งโต๊ะด้วยนะคะลูกค้านี่เป็นซีรีส์ตั้งโต๊ะแบบนี้นะตั้งได้เลขเหมือนในปฏิทินเลยนี่ดูนี่เข้าเหมือนกันสองศูนย์สองแบบนี้เลยนะคะนี่เจ็ดเก้านี่เหมือนกันดูตัวเลขชัดเจนเหมือนกันนะคะยังไงก็ลองตามดูได้ถ้าใครแบบไม่อยากได้ปฏิทินแขวนแผ่นใหญ่ๆสั่งเป็นตั้งโต๊ะแบบนี้ก็ได้นะมันพกได้ด้วยนะลูกค้าคือมันไม่ได้ตั้งอยู่กับบ้านอย่างเดียวใส่กระเป๋าให้เพื่อนดูได้ด้วยนะ โอเค ต่อกันที่ปฏิทินรวยรวยนะคะ มาปฏิทินรวยรวยและนี่ก็เล่มใหญ่นะคะ รวยรวยมีแต่เล่มใหญ่เนาะสิบเจ็ดมกรานี่เลขตรงวันที่เข้าเหมือนกันอย่างที่แอดมินบอกนะ มีเจ็ดมีเก้ามีเจ็ดสองนะคะ อันนี้เนาะแล้วก็เลขข้างล่างเนี่ยงวดนี้เข้าวิ่งเจ็ดเข้าวิ่งเก้านะคะ เข้าเฉพาะตัววิ่งสองตัวนะ แต่รวยรวยเนี่ยตรงนี้ก็เข้าดี ตรงนี้ก็เข้าดีนะ ตามดูได้นะคะ โอเค อันนี้ก็ตลอดทั้งปีเลยนะคะ หัวเหล็กตัวใหญ่แขวนได้เช่นเดียวกัน ปฏิทินคำชะโนดนะปกสีขาวนะอันนี้เป็นคำชะโนดมหาอุดนะคะ ปกสีขาวนะคะอ่าจะไซส์เล็กลงมานิดนึง แต่ว่าก็ยังหวยดีเหลือเกินนี่ดู สิบเจ็ด มกราคมคำชะโนดมหาอุดเข้า เจ็ดสอง ข้างบนตรงนี้นะคะ ข้างบนเข้า เจ็ดสอง แบบนี้เลยเห็นไหมเออใช้ได้นะ แล้วก็เพิ่งเปิดเล่มมาด้วยยังไงก็สั่งซื้อกันได้นะจ๊ะ โอเค ต่อกันที่ สูตร เออขอโทษค่ะ ปฏิทินคำชะโนดปกสีฟ้าพันอ่าอันนี้นะเป็นองค์เดียวนะคะ อันนี้เป็นของแท้เลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ที่ร้านเราขายเล่มนี้มาหลายปีแล้วนะคะ อ่า อ่า เลขตรงวันที่เช่นเดียวกับเมื่อกี้ที่บอกเลยท้าวเวสนะ มีเจ็ดมีเก้าและสองตัวเจ็ดสองข้างบนตรงๆนะคะ ต่างกันตรงเลขข้างล่างงวดนี้เท่าแก่น้อยเข้าเจ็ดนะคะ เท่าแก่น้อยเข้าเจ็ดเทพทันใจเข้าเก้ากับสองจำได้ไหมปีที่แล้วเทพทันใจปังมากนะ ปีนี้ก็ลองตามต่อกันได้นะคะบั้งไฟเข้าเก้านะคะบั้งไฟเข้าเก้างวดนี้ข้างล่างเข้าแต่เลขวิ่งนะคะ แต่สองตัวมาเข้าตรงเลขวันที่นะอ่าอันนี้ก็คือปฏิทินคำชะโนดนะ มีเป็นเล่มแบบนี้ แล้วเขาก็มีอีกสองแบบที่ออกมาก็คือนี่ เป็นตั้งโต๊ะเหมือนท้าวเวสสุวรรณเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นตั้งโต๊ะเลขเหมือนกันนะ นี่เลขเหมือนกันเลยนะคะ เป็นตั้งโต๊ะนะ อันนี้อ่า อย่างนี้เนาะเป็นตั้งโต๊ะนะคะ กับอีกแบบเป็นสมุด เหมือนสมุดโน้ตอะสมุดไดอารี่เนี่ยขนาดประมาณฝ่ามือแอดมินก็ไม่ได้ใหญ่มาก เอ สี่ ครึ่งหนึ่งของ เอ สี่ อะ เอ ห้า เนาะก็มีแบบบอก แล้วก็นี่เลขเหมือนกันเลยนะคะ นี่เลขเหมือนกันนะ ยังไงก็ซื้อแบบไหนถนัดแบบไหนได้เลย ฝั่งนี้จดโน้ตเขียนเลยค่ะ เอาชุดนี้เอาชุดนี้เอาชุดนี้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย หรือจะเขียนอย่างอื่นก็ได้นะ มีวันสำคัญบอก อ่า อันนี้ก็อันนี้กระทัดรัดพกง่ายนะ ราคาเท่ากันเลยสามอย่าง <laughs> ทั้งปฏิทินแผ่นใหญ่สมุดแล้วก็ตั้งโต๊ะราคาเท่ากันนะคะ ยังไงใครสะดวกแบบไหนก็ตามนะ โอเค ต่อสุดท้ายละ ขอนิดนึงแม่น้ำหนึ่งนะคะ แม่น้ำหนึ่งงวดนี้ข้างล่างเนี่ยไม่มาบอกเลยข้างล่างเนี่ยไม่มา แต่มาเข้าตรงเลขวันที่เหมือนของเขาเนาะเหมือนของพี่ๆเขานะ อ่านี่ก็คือเจ็ดสองนะคะอ่ะเลขธูปปู่นิดนึงนะ เลขธูปปู่เป็นเลขวิ่งนะ มีเจ็ดมีเก้านะคะ เสียดายสองไม่มานะ จับสามมาแต้มเดียวนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับสูตรของงวดนี้นะ ยังไงใครอยากตามเล่มไหนนะคะ ตามต่อได้เลยนะคะ ตามต่อได้เลยนะ ก็พร้อมส่งนะคะ ตอนนี้ปฏิทินออกครบหมดแล้ว สูตรออกครบหมดแล้วทุกเล่มเลยนะคะ ก็ยังไงใครอยากตามเล่มไหน สามารถสั่งซื้อแอดมินได้เลยนะคะ หรือว่าถามสอบถามแชทเข้ามาก่อนได้นะ โอเค ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ